ฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา กล่าวระหว่างพิธีมอบปริญญาบัตรแก่นักศึกษา มหาวิทยาลัย Human Resource เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา โดยยืนยันจุดยืนของรัฐบาลในการปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดน หลังเผชิญเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในประเด็นเกาะกูด โดยย้ำว่ารัฐบาลยังคงมุ่งมั่นทำงานอย่างต่อเนื่อง แม้จะไม่ได้ตอบโต้ผ่านโซเชียลมีเดีย ฮุนมาเนตบอกด้วยว่าตนเองขอพูดอย่างชัดเจนว่าการที่รัฐบาลไม่ได้ตอบโต้ข้อกังวลบน เฟซบุ๊ก ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้ทำงานเพื่อปกป้องและเสริมสร้างบูรณภาพแห่งดินแดนของประเทศ หรือการส่งเสริมการพัฒนาและยกระดับสถานะของกัมพูชาในเวทีโลก
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทางช่อง ปาหนุ่ยทีวีและทางช่องสองเขมรวันนี้นะครับ มาพบกับคลิปข่าววันนี้เช่นเคย นะครับสำหรับ วันนี้เนี่ยในวันนี้จะมาคุยเรื่องของ ลับลวงพราง นะครับหลังจากที่ นายกรัฐมนตรีนะครับคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยได้เดินทางไปประเทศเขมร หรือที่เรารู้จักกันในนามมณฑลเขมรนะครับซึ่งเป็นมณฑลหนึ่งของจีนไปแล้วเนี่ยนะฮะ หลายคนเนี่ยคงจะคิดว่าการเดินทาง ไปเยือนมณฑลเขมรครั้งนี้นะครับก็ไปสะสางปัญหาในหลายๆเรื่องเช่นเรื่องการที่จะไปคืนของสมบัติเก่าที่ทางประเทศไทยเนี่ย ได้จับนะครับคนเขมรที่ลักลอบนำวัตถุโบราณ จะไปขายต่อประเทศที่สามจำนวนหลายรายการครับอะไรแบบนี้ซึ่งหลายคนก็บอกว่ามันไม่จริงหรอกนะครับ เอ่อก็ตั้งใจจะไปคืนอะไรอย่างเงี้ยคือจริงเท็จยังไงตรงนี้ก็ค่อยว่ากันนะครับเพราะเราไม่มีหลักฐานที่จะไป ไปบอกว่านายกในตั้งใจจะไปคืนของเขาอะไรเขาเนี่ยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วฮะไอ้นั่นมันเรื่องจิ๊บจ้อยนะครับไอ้เรื่องของความสัมพันธ์ ในส่วนของการไปตรวจฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับการไปตรวจอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันผมว่าเป็นเรื่องเล็กนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับไอ้กลการในเกมการเมืองเนี่ยมันมันหลอกคนได้อยู่หลายอย่างด้วยกัน นะอย่างเช่นกรณีที่บอกว่าเราไปทำ เอ็ม โอ ยู เรื่องของการสร้างสะพานต้องใช้งบประมาณของคนไทยใช้ภาษีคนไทยเนี่ยไปช่วยนะครับเขมรสร้างสะพานเป็นเงินหลายสิบล้านบาทรวมถึงคนงานไทยก็ไม่ได้ทำต้องใช้คนงานเขมรอะไรเงี้ยก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันหลายหลายฝ่ายนะครับซึ่งผมผมมองแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเรื่องเล็กนะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่เงินไม่กี่สิบล้านเนี่ยนะฮะ เอ่อมันก็ไม่สามารถที่จะทำเอากลับมาทำอะไรให้คนไทยมันรวยขึ้นได้หรือทำให้คนไทยมีกินมีใช้ได้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีได้อะไรเงี้ยนะ เอ่อมีหลายคนก็บอกว่าเอ่อการที่นายกไปประกาศบนเวทีเลือกตั้งหาเสียงบอกคนไทยจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันวันนี้นายกเขาขนเกียรติขนศักดิ์ศรีคนไทยไปให้มณฑลเขมรหมดแล้วนะครับเราไม่เหลือเกียรติไม่เหลือศักดิ์ศรีแล้ว ก็สุดแท้แต่ว่าใครจะพูดอะไรนะครับซึ่งผมมองว่าประเด็นเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่สำคัญเท่ากับเรื่องบางอย่างที่มันลับลวงพรางอยู่ใน เอ็ม โอ ยู เหล่านั้นหนึ่งในจำนวนนั้นนะครับก็มีเรื่องนึงที่น่าเป็นห่วงก็คือ เรื่องของเกาะกูดนะครับผมมองว่าเรื่องข่าวนี้เนี่ยเกาะกูดเองเนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งนะครับในเรื่องที่หมกเม็ดไปคุยกันที่นู่นนะครับ เอ่อทำไมผมถึงตั้งข้อสังเกตแบบนี้คือผมสงสัยนะอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้แต่ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่า เอ๊ะนะครับก่อนที่นายกจะเดินทางไปเยือนมณฑลเขมรเนี่ยนะครับนายฮุนมาเน็ตเนี่ยได้เคยพูดเอาไว้ว่าเกาะกูดจะเป็นของเขมรนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันสำคัญตรงตรงนี้ที่ว่าไปแล้วไปคุยเรื่องนี้หรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่าไปแล้วไม่ได้คุยเรื่องนี้มันก็ไม่มีอะไรไง แต่ถ้าไปแล้วไปคุยเรื่องนี้เนี่ยนะครับอันนี้น่ากลัวเพราะทางการข่าวเนี่ยนะครับมีกระแสข่าวเขารายงานกันมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับไอ้ทรัพยากรทางธรรมชาติตรงเกาะกูดเนี่ยใครๆก็รู้ว่ามันมีมูลค่าถึงยี่สิบล้านล้านบาทซึ่งแม่งมหาศาลมาก ถ้ายี่สิบล้านล้านบาทเนี่ยนะครับคนไทยเป็นเจ้าของแล้วขุดขึ้นมาแล้วแล้วก็ทำกันอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยประเทศไทยได้ประโยชน์คนไทยได้ประโยชน์นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามันมันไม่ใช่อย่างนั้นขึ้นมาล่ะมันมีคนที่ไปได้ประโยชน์แทนคนไทยเนี่ยมันจะมีใครบ้าง นะครับอันนี้น่าติดตามนะครับ ฉะนั้นสำคัญสุดเนี่ยก็คือเรื่องของการที่มีแหล่งข่าวนะครับซึ่ง เขาบอกกันว่านะครับทำไมรัฐบาลของแพทองธารเนี่ยถึงอยากจะ คุยเรื่องเกาะกูดนะครับไม่ยอมยกเลิก เอ็ม โอ ยู พยายามที่จะบอกว่าการยกเลิก เอ็ม โอ ยู เนี่ยจะผิดกฎหมายนะครับจะถูกรัฐบาลเขมรฟ้องเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วคนทั้งประเทศแม่งก็รู้ว่าฟ้องไม่ได้เพราะ เอ็ม โอ ยู ก็คือไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องของรัฐรัฐต่อรัฐที่ไปทำกันนะครับเพราะว่ากว่าที่จะมันจะทำกันได้เนี่ยมันต้อง มันต้องผ่านสภาทั้งสภาล่างและสภาสูง ซึ่งแน่นอนครับโอกาสผ่านสภานี่แม่งไม่มีนะครับโอกาสที่จะถูกโหวตตกเนี่ยนะครับมีเยอะมากเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแต่ทีนี้แหล่งข่าวที่เขาบอกว่า ทำไมรัฐบาลนี้ถึงต้องเร่งทำเพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีคนในตระกูลนักการเมืองบางตระกูลนะครับที่มีญาตินะไม่ว่าจะเป็นนะครับ เอ่อ ก็เรียกว่าอะไรญาติพี่ พี่ๆน้องๆเนี่ยไปเปิดไปเปิดปั๊มน้ำมันในมณฑลเขมร นะครับและยังมี นะครับ อดีตนักการเมืองบางคนบางตระกูลเนี่ยไปทำธุรกิจเรื่องพลังงานในเขมร ซึ่งนะครับเขาเขาเล่าว่าเขาว่ามาว่าว่านายฮุนเซนเนี่ยร่วมกับเพื่อนซี้คนหนึ่งเนี่ยนะครับของนายฮุนเซนเนี่ยไปเปิดบริษัทค้าพลังงาน อยู่ในมณฑลเขมรเป็นบริษัทใหญ่ ซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดสมมุติว่าเรื่องเกาะกูดเนี่ยนะครับมันถึงคราวที่จะต้องไปแบ่งกันคนละห้าสิบ ห้าสิบกันจริงๆเนี่ย นะครับก็บอกได้เลยว่า สองคนเนี่ยรวยสองตระกูลเนี่ยรวยเลยเพราะว่าไปทำบริษัทเอาไว้ตั้งบริษัทรอไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่แหละคือเหตุผลสำคัญว่า เราอย่าไปหลงประเด็นนะครับว่าไอ้เอาเงินไปทำสะพงสะพานแล้วเนี่ยคนไทยไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับไม่ได้มีคนไทยไปก่อสร้างไม่ได้จ้างงานไทย แต่ใช้งบประมาณเกือบยี่สิบล้านบาทเนี่ยไปทำสะพานตรงนั้นนะผมก็มองเป็นเรื่องเล็กแต่จริงๆในเรื่องที่เขาไปคุยโดยที่เขาไม่ได้ โดยที่นายกไปคุยและนายกไม่ได้บอกว่าไปคุยเรื่องอะไรทั้งหมดเนี่ยนะ ตรงเนี้ยน่ากลัวแล้วการไปเยือนมณฑลเขมรเพื่อไปกระชับความสัมพันธไมตรีเจ็ดสิบห้าปีไทยกับมณฑลเขมรเนี่ยนะครับถามว่าไทยได้อะไรจากตรงนี้บ้างเนี่ยผมบอกได้เลยไม่มีไปคือไม่ได้อะไรเลยนะไปนะมีแต่เสียกับเสียอย่างน้อยเนี่ยนะครับผลผลพวงของเจ็ดสิบห้าปีที่เราไปรู้จักกับมณฑลเขมรเนี่ยเราเสียทุกปี โดยเฉพาะปีนี้เนี่ยที่กำลังจะเสียเพิ่มเนี่ยนะครับคนเขมรเนี่ยเจาะเอาไว้แล้วนะครับลำกองยาวเป่าแคนเนี่ยนะครับเขาก็เตรียมเคลมที่จะเป็นของเขาแล้วเขาบอกเนี่ยอยู่ในกำแพงเขาก็มีทุกอย่างแม่งมีอยู่ในกำแพงหมดอันนั้นไม่เป็นไร นะครับเจ็ดสิบห้าปีเรามอบของถ่ายความรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมการ เขียนเพลงนะครับการร้องเพลงการแสดงต่างๆรวมถึง วิธีการทำขนมไทยอะไรไทยเนี่ยนะครับเขมรแม่งเอาไปหมดจนกระทั่งนะครับการจัดงาน festival เนี่ยนะครับเขมรก็จัดซุ้มมีขนมไทยโอ้มันมีขนมไทยหลายอย่างแล้วก็ขึ้นป้ายว่าเป็นอะไรฮะ Khmer สิ Khmer food นะครับนี่คือสิ่งที่เราที่เราให้เขาแล้วเขาตอบแทนเรามาก็คือตรงนี้ นะครับเขาเอาทุกอย่างฮะคือเขาเอาแบบหน้าด้านๆเลยไม่ต้องคิดอะไรมากของกู ทุกอย่างแม่งอยู่ในกำแพงกูนะครับแต่ตรงนั้นน่ะเสร็จปฏิว อย่าลืมนะครับ ท่านลองท่านลองไปดูใน YouTube ให้ดีเนี่ย ท่านจะเห็นว่าฮุนมาเน็ตเนี่ย แต่ทิ้งปริศนาคำพูดเอาไว้ว่าเราอีกไม่นานเขมรจะได้แผ่นดินเพิ่มนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเขมร ได้เกาะกูดเพิ่มนั่นหมายถึงว่าคนเขมรจะมีความสุขนะครับ มณฑลเขมรจะมีแต่ความยิ่งใหญ่ จะรวย จากนั้นไม่กี่วันก็ นักการเมืองบ้านเราก็คือนายกก็เดินทางไปไปมณฑลเขมร นะครับแต่ทีนี้ปัญหาก็คือเราไม่รู้ว่าเขาไปคุยอะไรกันบ้างมันมีเรื่องที่หมกเม็ดไปคุยหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีเรื่องหมกเม็ดที่จะไปคุยนั่นหมายความว่าเรื่องเกาะกูดถูกนำหยิบยกไปพูดในที่ประชุมแห่งนั้นหรือไม่นะครับและไปคุยไปคุยกับใครไปคุยกับกี่คน นะครับดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าปัญหาเกาะกูด ถูกหยิบยกขึ้นมาแล้วนะครับเขมรมีโอกาสที่จะเข้าร่วมตรงนี้ด้วยอย่าลืมนะครับถ้าเกิดไปคุยแล้วเนี่ย มันต้องเซ็นให้จบนะฮะถ้าไปคุยแล้วเซ็นไม่จบไม่คุยเสียเวลาฉะนั้นผมไม่รู้ว่า นายกไปเซ็นอะไรเกี่ยวกับเกาะกูดไหมก็อยากจะให้นะครับพี่น้องคนไทยช่วยกันติดตามตรวจสอบเรื่องนี้อย่างอย่างใกล้ชิด อยากจะฝากแหล่งข่าวต่างๆนะครับรวมถึงยูทูบเบอร์ต่างๆช่วยกันหาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้คือเราจะไม่ไม่ไม่ไปพูดคาดการณ์อะไรแบบล่วงหน้าสเปะสปะนะครับเพียงแต่ว่าอยากจะให้ติดตามเรื่องนี้เท่านั้นเองว่า เป็นไปได้หรือไม่ที่เกาะกูดถูกหยิบยกไปคุยเรื่องนี้ด้วยส่วนเรื่องอื่นๆก็เป็นเรื่องที่มันสับขาหลอกกันนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าไปคราวไปครั้งนี้เนี่ยท่านนายกไปคุยเรื่องเกาะกูดจริงๆสมมุติไปคุยเรื่องเกาะกูดจริงๆนะมันจะต้องมีการลงนามบันทึกความเข้าใจซึ่งไม่ใช่ เอ็ม โอ ยู แล้วเรื่องนี้เองเขมรเองอย่างที่ผมเรียนให้ทราบเขมรเองก็รู้อยู่ว่านะครับเรื่องนี้ถ้าไปศาลโลกเนี่ยศาลโลกก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเนื่องจากว่าไทยเนี่ยไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกไปหลายปีแล้วนะครับพอมันไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกแล้วเนี่ยเขมรจะหยิบเรื่องนี้ไปไปใช้บริการศาลโลก ก็ทำไม่ได้ศาลก็ไม่ศาลก็ศาลโลกก็ต้องมาถามทางไทยว่าว่ามีความสมัครใจที่จะหยิบเรื่องนี้มาเจรจากันไหมถ้าถ้าถ้าไทยแน่นอนครับไทยก็ปฏิเสธอยู่แล้วนะใครเรื่องนี้ถ้าใครไปยอมรับอำนาจศาลโลกมาก็ชิบหาย ชิบหายเลยนะครับแน่นอนเขาต้องปฏิเสธแต่ภายใต้เงื่อนไขการปฏิเสธเนี่ยเขาไปคุยกันแล้วเขาไปลงนามอะไรกันหรือเปล่า ถ้าเกิดสมมติว่าสมมุตินะฮะรัฐบาลเนี่ยโดยคุณแพทองธารเนี่ยนะฮะไปลงนามเอาไว้ว่า ยอมรับเรื่องของอำนาจอำนาจเกาะกูดนะครับเรื่องของเขตพื้นที่ที่มันทับซ้อนกันโดยไม่คำนึงถึงกฎหมายทะเลไม่คำนึงถึงเส้นไหล่ทวีปโดยไม่คำนึงถึงพระบรมราชโองการแล้วไปลงนามเอาไว้ไอ้ตรงนี้ต่างหากฮะที่มันจะนำไปสู่การดำเนินการฟ้องร้องทางศาลโลก ว่าเนี่ยประเทศไทยเนี่ยโดยนายกรัฐมนตรีไทยเนี่ยมาลงนามเอาไว้แล้วยอมรับเราแล้วนะครับอะไรเงี้ยจะทำยังไงต่อไปเขาก็จะใช้ศาลโลกมาบีบเราโดยผ่านซึ่งโดยใช้อำนาจศาลเนี่ยผ่าน ยู เอ็น มานะครับ ยู เอ็น ก็จะดำเนินการเรื่องนี้ต่อคือรับรับไม้ต่อ เราจะเสียดินแดนตรงนี้ไปหรือไม่อย่างไรฝากพี่น้องทุกคนช่วยติดตามด้วยนะครับว่ามันเป็นยังไงข้อเท็จจริงเป็นยังไงคือเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เรา คาดหวังไว้ว่านะครับนายกแพทองธารจะไม่ทำอย่างนี้ ผมคาดหวังไว้ว่ารัฐบาลไทยไปไปเยือนมณฑลเขมรครั้งนี้จะไม่ทำให้ไทยเสียประโยชน์และจะไม่ทำให้คนไทยเสียเปรียบยังคงจะรักษาศักดิ์ศรีความเป็นคนไทยเอาไว้ในระหว่างที่ไปเยือนแล้วกลับมานะครับส่วนนายกก็จะป่วยเพราะเรื่องพวกนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้คือนายกอาจจะอึดอัดใจนะผมเข้าใจนะครับถ้ามันมีเรื่องนี้จริงเนี่ย มันหมายความสมมติสมมุติว่าแพทองธารไปเซ็นจริงๆเอาเรื่องนี้ไปคุยแล้วไปเซ็นจริงๆเนี่ยนะ ผมว่าเขาเครียดนะครับตัวคุณแพทองธารเองอยากไม่อยากอาจจะไม่อยากทำเรื่องนี้แต่อาจจะถูกใครบางคนที่อยู่เหนือคุณแพทองธารไปเนี่ยไปบังคับให้ทำเพราะเนื่องจากว่าข่าวเขาก็บอกอยู่แล้วว่ามันมีนักการเมืองบางตระกูลไปจับมือกับนายฮุนเซน ตระกูลฮุนไปเปิดบริษัทค้าน้ำมันอยู่ในมณฑลเขมรแล้วคือตั้งบริษัทรอไว้แล้วแล้วที่ทราบมาเนี่ยเขาไม่ได้เพิ่งตั้งนะครับเขาตั้งมาหลายปีแล้วเพราะตระกูลนักการเมืองไทยบางตระกูลไปทำธุรกิจน้ำมันอยู่ในเขมรเนี่ยนะครับหลายปีแล้วนะฮะจนกระทั่งมาคราวนี้เนี่ยนะครับก็ ก็น่าจะเร่งรัดให้มันสำเร็จมรรคผลไปได้เพราะอย่าลืมนะครับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ แสดงว่ารัฐบาลนี้รัฐบาลในปี สี่สิบสี่ เนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าเกาะกูดเนี่ยมันมีแหล่งพลังงานอยู่เต็มไปหมดนะครับดังนั้นจึงไม่แปลกอะไรที่จะมีนักการเมืองในไทยบางตระกูลเนี่ยไปจับมือกับตระกูลฮุนเพื่อไปสร้าง ก่อตั้งบริษัทค้าน้ำมันเอาไว้อยู่ใน มณฑลเขมร ฝากพี่น้องกันช่วยติดตามด้วยถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต้องแชร์กันออกไปนะฮะต้องแชร์กันออกไปมาให้คนไทยได้รู้ว่า การที่นายกไปเยือนนะครับมณฑลเขมรมันมีอะไรที่มันลับลวงพรางหรือไม่นะครับฝากยูทูบเบอร์ฝากนะครับแหล่งข่าว TikToker หรืออะไรก็แล้วแต่ช่วยติดตามเรื่องนี้ด้วยว่ามันเป็นจริงหรือไม่นะครับผมภาวนาให้มันไม่เป็นจริงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วย ท่านใดต้องการสนับสนุนรายการป่าก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code หรือไม่ก็มีปุ่มขอบคุณที่อยู่ด้านล่างนี้เพื่อสนับสนุนรายการกันต่อไปสำหรับคลิปนี้ต้องล่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ